เดล คาร์เนกี นักเขียนและนักจิตวิทยาชื่อดัง ได้นำเสนอกุญแจสำคัญไว้ในหนังสือ จุดอ่อนของมนุษย์ ไว้สามข้อดังนี้ หนึ่ง ถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้ง อย่าตีรังผึ้ง เพราะการทำลายรังผึ้งหมายถึงพื้นที่ปลอดภัยของเขา จะทำให้เขาหันมาต่อสู้กับคุณ สิ่งที่คุณควรทำคือการหวังดีกับเขาอย่างจริงใจ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา สอง เดล คาร์เนกีเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอยากได้การยอมรับจากผู้อื่น เพราะจุดอ่อนของเราทุกคนคือความปรารถนาที่อยากเป็นคนเก่ง ฉะนั้นคำชื่นชมที่จริงใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าเป็นคนปากหวานสอพอ แต่ลับหลังกลับนินทาใส่ร้ายผู้อื่น สิ่งนี้จะทำให้เราเดือดร้อนได้ในภายหลัง สาม การทำตัวเองให้เป็นที่รักของผู้อื่น คือการรู้จักคิดเพื่อคนอื่น ต้องรู้จักให้สลับกับการรับ มิตรภาพจึงจะงอกเงย มิใช่จ้องจะเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ฝ่ายเดียว สรุปได้ว่าจุดอ่อนของมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดคือความเห็นแก่ตัว เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนทำเพื่อตัวเอง ดังนั้นแล้วคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องรู้จักคิดแทนคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา และทำให้เขารู้สึกต้องการเราด้วยตัวของเขาเอง